สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ แน่นอนข่าวแรกวันนี้เราขอส่งกำลังใจดวงโตๆให้กับครอบครัวศิระฉายานะคะ เพราะว่าล่าสุดอาต้อยเศรษฐาในวัย 77 ปีค่ะ ติดเชื้อโควิด-19 นะคะ เพราะอาจจะใกล้ชิดกับหลานชายน้องมีบุญที่มีเชื้อโควิดเพียงเล็กน้อย จึงไปตรวจรอบที่ 2 ก็คือวันที่ 18 เมษายน ผลการตรวจออกมาพบว่าอาต้อยติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็อยู่ในความดูแลของแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านอาต้อยก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความห่วงใยส่งความปรารถนาดีมาให้ ขอให้อาต้อยแข็งแรงไวๆนะคะ ทางด้านอาเปียกอรัญญาค่ะ ก็ได้เดินทางไปตรวจรอบ 2 ในวันนี้นะคะ ก็มีความคืบหน้าอย่างไรนายเตเทนก็จะแจ้งให้ทราบกันต่อไปค่ะ และทางด้านอีฟนะคะ ลูกสาวของอาต้อยนะคะ ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปทางด้านอีฟด้วยว่าตอนนี้อาการของอีฟเป็นยังไงบ้าง เบื้องต้นอีฟก็บอกนะคะว่ามีอาการเจ็บคอหนักเลย แล้วก็มีอาการไอด้วย จนไม่มีเสียงพูดเลย ทีมข่าวของเราก็เลยให้อีฟพักผ่อนรักษาตัวก่อนนะคะนายเทนก็ขอส่งกำลังใจให้ขอให้ทางครอบครัวศรีราชายาหายไวๆกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ อีกหนึ่งคนที่เราก็ขอส่งกำลังใจให้เหมือนกันนั่นก็คือน้องติ๊นา ศุภนาฎนั่นเองค่ะ ก็ติดเชื้อโควิด-19 เช่นกัน และกำลังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราไปอัปเดตอาการของติ๊นากันหน่อยค่ะ
เป็นคนบันเทิงอีกรายที่ไม่รอดโควิด-19 ค่ะ นักแสดงสาวหล่อติ๊นา ศุภนาฎหลังผลตรวจรอบ 2 ออกมาเป็นบวก เนื่องจากสาวติ๊นามีการพบเจอผู้ติดเชื้อก่อนหน้าในงานวันเกิดของสาวเซ็กซี่อุ้มลักขณาซึ่งช่วงวันที่ 10 เมษายนก่อนเดินทางไปตรวจติ๊นาบอกว่าเริ่มมีอาการไอและจมูกไม่ได้กลิ่น ถึงอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงกักตัวอยู่ที่บ้าน รอดำเนินการเรื่องโรงพยาบาลที่ค่อนข้างเต็ม แต่ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โทรศัพท์สอบถามอาการตลอด ซึ่งอาการโดยรวมดีขึ้นจมูกกลับมาได้กลิ่นแล้วล่ะค่ะ
ดีขึ้นคือได้กลิ่นมาประมาณ 2-3 วันแล้วค่ะ ไอน้อยลงแต่ก็ยังไอนิดเดียวค่ะ ตอนแรกแอบกังวล ตอนแรกที่ไม่เพิ่งเป็นแล้วยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเยอะโชคดีที่เราคุยกับ คุณหมอเนาะเขาก็ให้ความรู้แบบว่าเขาก็บอกว่า แบบเขาก็เช็คอาการเราเพราะว่าเราเป็นไม่หนักนะคะเขาก็สอบถามว่าหายใจเหนื่อยไหมนั่นนี่นี่นั่นการหายใจให้อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ปอดเราทำงานโอเคอยู่ค่ะใช้ชีวิตแบบ มีสติมากขึ้นคือพอเราเป็นปุ๊บเราก็ได้ความรู้จากแพทย์ด้วยตอนแรกกลัวเนาะตอนที่ยังไม่เป็นอ่ะพอเราเป็นแล้วปุ๊บเราก็แค่รู้สึกว่า มันก็รักษาหายได้นะคะ
และเพราะสถานการณ์โควิดทำให้งานแฟนมีตติ้งครบรอบ 10 ปีของสาวติ๊นากับคู่จิ้นในตำนานออมสุชา ที่กำหนดเดิมจะมีขึ้นในปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเหมือนกัน แม้จะเสียดายแต่ก็เข้าใจได้ อยากให้ทุกอย่างกลับมาปกติก่อนค่ะ
เราขอให้ทุกๆคนที่กำลังรักษาตัวจากโควิด-19 หายไวๆกลับมาแข็งแรงไวๆได้เหมือนเดิมนะคะ ไปต่อที่เป็กนิวค่ะ ก็ขอส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย ซึ่งตอนนี้เชียงใหม่กำลังระบาดหนักเลยค่ะ
ถูกยกเลิกงานที่คิวยาวเป็นหางว่าวทำให้คู่สามีภรรยาสุดหวานเป๊กเปรมณัชและนิวนภัสสรยอมรับว่าเคยคิดอยากจะปิดธุรกิจร้านคาเฟ่กลางทุ่งนาแบรนด์ New Feel Good ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หลังเปิดให้บริการมา 3 ปี เนื่องจากได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ที่ทวีคูณความรุนแรงจนมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า 2,300 รายทำให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้าไปใช้บริการค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้เราเนี่ยทำแบรนด์ New Feel Good เนี่ยก็เหมือนปรับสถานการณ์เพราะเรามีแบบพื้นที่ท้องทุ่งอยู่แล้วก็เน้นเป็นการเกษตรเพาะปลูกเอาให้รู้สึกว่าเราก็อยู่ได้ด้วยความพอเพียงอะไรเงี้ยนี่ไงมีข้าวเนี่ย มีข้าว
นี่คุณจะเข้าการขายเลยเหรอคะ
มันคือเป็นข้าวดอยที่เป็นแบบเหมือนมีโภชนาการสูงอะไรเงี้ยและที่สำคัญคือไม่มีสารเคมีเพราะเราปลูกเองแล้วเวลาที่เรากินข้าวที่ปลูกเองมันฟินมากแล้วก็มีความสุขมาก
ค่ะ ใช่
นอกจากโควิดจะพ่นพิษกับธุรกิจแล้วนะคะสาวนิวยังแอบเป็นห่วงครอบครัวสุดที่รักที่เชียงใหม่ที่ทุกวันนี้ยังคงต้องทำงานเปิดร้านซ่อมนาฬิกาเสี่ยงโรคระบาดอยู่ในทุกวันค่ะ
ที่บ้านก็คือจะเป็นร้านซ่อมนาฬิกาก็จะมีลูกค้ามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบกำชับพ่อมากว่าพ่อต้องใส่หน้ากากนะคือ เราไม่เห็นว่าเขาดูแลตัวเองยังไงแต่เราก็เป็นห่วงมากๆเลยพ่อแม่ก็ ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วค่อนข้างที่จะอยู่ที่บ้านเป็นห่วงแค่คนที่จะเข้ามาเนี่ยว่าไม่รู้ว่าเขาไป เจอใครมาบ้างแล้วมาเจอพ่อแม่เราอะไรเงี้ย
ส่วนที่เพิ่งครบ 14 วันกับการกักตัวมาหมาดๆคู่สามีภรรยาเผยว่าทุกวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านไม่ลืมที่จะหาอุปกรณ์ป้องกันตัวเองรวมถึงพักเบรกกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตในสถานที่ต่างๆเพราะไม่อยากเอาตัวเองไปเสี่ยงกับโรคระบาดนั่นเองค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ค่ะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปฟังความในใจของพี่เคลลี่กันหน่อยค่ะหลังจากเลิกลากับน้องนายชนุตรารวมถึงน้ำใจของคนบันเทิงนะคะที่ส่งทั้งกำลังใจส่งทั้งความปรารถนาดีความห่วงใยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ค่ะ
สถานการณ์โควิด-19 ยังคงรุนแรงแต่น้ำใจเหล่าคนบันเทิงก็ไม่ลดน้อยลงเลยละค่ะล่าสุดเคลลี่ธนภัทรแคทริยาอิงลิชแสงปฏิวัตินำทีมเพื่อนดาราร่วมกันมอบสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเอราวัณ 2 พร้อมกันนี้ยังออกปากชวนให้ประชาชนร่วมเป็นสะพานบุญในการบริจาคให้โรงพยาบาลสนามอีกหลายแห่งที่ยังขาดแคลนอีกด้วยค่ะงานนี้หนุ่มเคลลี่ยังถือโอกาสชี้แจงถึงประเด็นข่าวของอดีตภรรยานายชนุตรา กรณีที่หลายคนเมาส์มอยถึงสาเหตุที่เตียงหักเพราะสาวนายนั้นมีหนุ่มคนใหม่อีกด้วยค่ะ
จากความที่เราเลิกกันอย่างที่บอกจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการมีมือที่สามเลย การเลิกกันนะครับแล้วมันเป็นเรื่อง ส่วนตัว <laughs> จริงๆแล้ว เราอยู่ด้วยมา5 ปีการที่คบหากันมันก็มีบางอย่างที่อาจจะทำให้เรา ดูแล้วว่าคบต่อไปในฐานะสามีภรรยามันก็อาจจะแย่ลงมันอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีใครผิดใครถูก แต่เราก็พูดได้ในอาจจะไม่ได้พูดในทุก detail แต่เรื่องมือที่สาม ไม่ใช่ประเด็นไม่อยากให้ใครไป คุยพยายามจะหาเรื่องไม่ดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นอยากให้รู้ว่าตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม ผมก็ไม่ได้ไปติดตามคือน้องเขา คือเขาจะไป สมมติตอนนี้เขาจะไปคุยกับใครหรือไปอนาคตมีชีวิตกับใครเราก็ต้องยินดี
ส่วนหลายคนเข้าใจผิดว่าหนุ่มเคลลี่นะออกบวชเงียบๆ เจ้าตัวชี้แจงว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่า พร้อมยังงงที่จู่ๆก็มีข่าวนี้ออกมาค่ะ
เรามาคลายเครียดกันหน่อยกับรักยอมอมยิ้มแหมวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักความรักของน้องปันปันกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่เขาบอกนะว่าคู่นี้เขาหวานกันแบบไม่แคร์สื่อเลยจ้า
รับลมอมยิ้ม
โลกสดใสหัวใจเป็นสีชมพูต้องยกให้สาวมั่นปันปันสุทัศตาเขาล่ะ เพราะความรักต่างวัยกับพี่ไบรท์ไปได้สวยสุดๆ แต่ถึงจะ in love แค่ไหนแต่ชีปันปันก็ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่ เหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหวานใจไม่ค่อยชอบถ่ายรูป ส่วนอีกเหตุผลนะหรอไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเองจ้า
กันไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อว่าลงเยอะๆไปแล้วแบบวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมาขี้เกียจลบขี้เกียจลบเกิดอะไรขึ้นมาขี้เกียจลบ มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ในสมองพอ
เรื่องบางเรื่องเก็บไว้รู้กันสองคนก็พอแล้วแหมนุ้งรักนุ้งยอมมาอิจฉาคนมีความรักจริงๆ
ถึงจะหวานแบบไม่ออกสื่อแต่เราก็รู้ว่าหวานมากกันเนาะหมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาติดตามข่าวของแม่โบแวนด้ากันนะคะ 11 โมงที่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนของเรานี่แหละค่ะคืนนี้ขอบคุณชุดของฝนจากลินด้วยนะคะนอนหลับฝันดีรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
NineEntertain.